เก็บเห็ด
เก็บไปหย่อนไปเลย เยอะเจอะเจอะเจอะจังซี่นะมันเลยม่วน
เขาหาบนโดนด้วยเต็มกระตาได้คอยไปหาเขาเดียวเต็มกระตาเลย
เจ้าเก็บเอาเก็บเบื่อนะ
เขาหาจนว่ายังบ่ได้เลย
เขาหาผู้ใดจะยางผ่านคือสัวแต่
เก็บเห็ดเบื่อนำบ่
จะเศร้าว่ากันเก็บเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกับพากันยางกายว่าติ
ไปแล้วเรามาเก็บเห็ดเนาะ
มาเอาออกมากินบ่ได้
เอามาว่าเงื่อนผู้เฒ่าเลือกจนว่าได้สามดอก
ที่กินได้เลย
ได้สามดอกเก็บหาบองอยู่
สามดอก
เขาบ่เลือกซ้ำติ เขาบ่เลือกซ้ำเขาสาทีมซ้ำ
คนท่านกินหมูเลยจ้ะหมูกินหมูจ้ะมีหมูหลายตัวมีกิน
หมูกินหมู
หมูหลายคนอยู่
หัน หันซ้ายหันขวา
เลี้ยงหน่อยจ้า
เพราะแต่ เพราะแต่ว่าหมูกินหมูพากันงวกซ้ายงวกขวา เตรียมหาหมู
มื้อนี้ศรีสะเกษทางบ้านเพิ่นเลี้ยงฉลอง
พ่อเอกกินหมูตาย
เพิ่นเลย
ขึ้นหัวก่อน
ตั้งหมู
กุ้งกับกุ้งตายบ่
หน่อยกินไปสองคำวิ่งหมักหวาเลยไม่หน่อยเลยเศร้าซ้ำ
มีกินหมูบ่
มีกินหมูไม่ถูกโลก
แซ่บบ่จ้ะ
แซ่บอยู่ด้วยนะ
มีต้นพ่นกินหมู
อันคอยอยู่โดนว่ามีอย่างนึงคอยรีโตนว่าเพิ่นซื้อมาบ่มีผู้กี่
โดมิตาโดมิตากินหมูหันจ้ะ
ใจแอนหรือโน
โนบิตาครับ
อันใจแอนเสือดำด้วยจ้ะ
ไหนล่ะ
โดมิตาเสือลาย
บ่ บ่ซื้อซื้อหยังสิผมจังซี่
โดเรมอน
อ๋อโดเรมอนนี่
เออ
เพราะว่าเพราะว่าโดเรมอนสิมีกระเป๋าทะลุมิติ
เพราะเพราะอาชิตาเป็นโดเรมอน
อยู่
บ่แล้วเราถอดเสื้อออกแล้วไปบาดเสพุ่งเรานี่
หวานหวานแมววะ
ไอ้มีหนวดแมวเนี่ย
มันจบไปที่
มาพี่น้องกินข้าวกัน
มิวสิกเขาโจแล้วลูก
เฮ็ดบุญแล้วพากันมานั่งกินข้าว มื้ออื่นไม่หน่อยสิทะลุปลาเลยพี่น้อง
ผู้ใดว่าไปเฮ็ดบุญเราอิ่มบุญ
เอาไป
กลับมาเงื่อนกับกินเขาคือเก่าบ่
ได้กินเขาก็เก่าล่ะ
ใครล่ะสิไปส่งเฮา
เดี๋ยวไปเก็บเห็ดอ่ะ
เดียเด้อเดียตื่นแต่เช้าเด้อไปเก็บไปส่งเก็บเห็ด
ไปกี่โมงจ้า
รู้ล่ะ
ไปกี่โมง
ยุ่ง
หนูอยากหนูตื่นมาทัน
บ่ให้โดเรมอนไปส่งบ่
โดเรมอน
หลายเลยป่า
โดเรมอน
สิเมื่อมื้อแรกนี่บ่สีสีเมียเหรอแม่นบ่
แม่ ค่ะ
ไปหาเก็บยุ่นทั้งเขาป้าก็ได้หรอกลูก
อันใดเขาเอาสิ่งว่างไว้
บ่แล้ว
มันออกอยู่ในจานในถ้วยออกอยู่ในกระด้งนั่นแหละทางเขาปลา
ถ้าก็ไม่เฮ็ดหยังเอามาได้แค่สามดอกคือว่า
พอตาไปเก็บเดี๋ยวเธอ
เก็บเอาเก็บเอาปันว่าพ่อใหญ่ตลาดชัยภูมิ พ่อใหญ่ชัยภูมิว่าไปเก็บเห็ด
แย่งบัว
เอามาหอดเฮือนแม่เฒ่าขาดสิ่งเบิด
ปุ่น ลิงกินบัวเหรอบัดนี้
ลิงกินบัว
นิดหน่อยกินบัว
หนุ่มดี
แย่งบัวไม่หน่อย
ที่ถุง
เอาไปทอดแล้ว
มันมีจ้ะมีแต่ขาเสร็จ
หนุ่มดีพวกนี้
โนบิตะอย่ากินหลายเด้อโนบิตะ
โนบิตะ
ลงพุงได้โดมิตา
เขาพากันเกินใจแอนสิกินมันเป็นใจแอนมันเป็นไง
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นโนบิตะ
ตอนนี้เป็นโนบิตาอยู่
เขากินรวดผู้ใดอยากทายก็ทายไปรวดเพราะเบิดแล้ว
เอากุ้งให้เพิ่นอีกแน่เบิดแล้วบอก
เพิ่นคิดว่าเพิ่นคิดว่าเพิ่นทายไปนะว่าเขาจะมีน้ำใจเด้ นี่ทายไปคลิปบ่ฮอดแปดนาทีก็เหลียวเบิ่งเด้ มันเบิดตอนนั้นแล้วมันมาตอนแต่นี้แท้
ขนาดรถจอด รถจอดปุ๊บยางเร็วเข้ามากับบ่ได้ต้องไล่ถอยกลับไปอีกยางไหม
บ้านนี้ไม่ธรรมดาเลย
โอ้หัว
เจ้าคือยางมาเร็วแต่เจ้าลบไปไหม
ลบไปให้ข่อยก่อน
อย่าเป่ามาอย่าเป่ามาอย่าเพิ่งลงรถคนมา เอาสิลงรถก็บ่ให้ลง
ผู้นึงกันเหี่ยวมันจนว่าเนาะ
คนนึงปวดเงี้ยวเงี้ยวแล้ว
กันเหี่ยว
ลงมาเงี้ยวแล้วก็ต้องแล่นขึ้นไปรถใหม่เลย เอาเอาเห็นว่ากำลังมาหอนนะ ผู้ผู้ให้ความร่วมมือกับให้ความร่วมมือดีจัง
เมื่อเมื่อกับยูทูบเบอร์
น่ากินมาก
อันนี้มาเรียกมากินด้วยกัน
ค่ะ
เอา
มือเลยว่ะเต็มหม้อเลย
เอลซีเลียด
เดี๋ยวคิดว่า
เดี๋ยวไอ้
กินเบิด
ไม่ยอมกินอะไม่ยอมมีเข่าเลยครับพี่น้องเลย
เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้
แค่บัว
ผู้ใดที่บ่มา ตื่นขึ้นเราก็กินเนาะอยู่บ้านนี้เนาะ เอาเงินมาหาบาทก็ยังหาบาทกลับคือเก่า
บ่ต้องเสียตัว
บ่
เพราะว่ามันใช่ไหม
นั่นนี่แล้วเนาะมันก็สิไปหาเห็ดอยู่
เออ
นั่นนี่ตื่นแต่เด็ก
ไปหาป้าเด็กก็
ตีสามตีสี่
ไปจังซี่เห็ดเป็นออกเลย
อ้าว
ออกมันนี้มัน
ให้เห็นไปนำบ่
มันเอา ก่อนหน้านี้ซ้อมมือ
อุตส่าห์บอกว่านอนเฝ้าเฮือน
แต่มันนี้มันหลุดเอาวันนี้มืออื่นสอบมันสีออกคือ
เพื่อสิไปหาเห็ดกันค่ะ
ให้ละสิบบาท
ไป บอกเพิ่นเล่นหยัง
เขาปนซุปตาข่อยง่ายอีกแล้ว
มันสิไปหยังเขาเขาสิไปหูบ่ปลาใด
แม่น
ถ้าเขาถุงปุ๋ยมันยัดเข้าไปออกไป
ไปหาเห็ดตลาดกันเด้ตัว
บ่โจความผิดเจ้าแท้มันซุปตาเสีย
เพราะว่าข่อยมาตามซุปตาเพราะได้ไก่ผู้สาวคนนี้
ข้ากับปลากับไปป่าบ่
เชื่อมสองสอดอีหลี
สองสอดบ่
สมกับเป็นบอสอีหลี
หมูหัน
ไอ้บอสโจ้น่ะบ่
แม่น
มองทะลุทะลวง
ผู้ใดล่ะ
อุ้มยิ้ม
ข่าวเดือนที่วิ่งข่าวกระแส
เร็วมาก
เร็วยังไงเราบอกไปเลยสี่สิบห้านาทีเลย
เดี๋ยวจะลงคลิปใหม่ๆผลแล้วก็ลงตาม
พอเอกลงแหลกประมาณยี่สิบนาทีแล้วกัน
ผู้ใด
อุ้มอิ่มข่าวกระแส
บรรยากาศยามค่ำๆค่ะพากันกินนะคะ
เป็นเก่งเนาะ
นั่น
กัน
ทีมงานเป็นคุณภาพ
กิน หืม
เฮากับเฮากับสีเฮ็ดแนวนี้ต่อไปเดี๋ยวเขาเฮ็ดแบบนี้
อาชีพของเขา
เขาเป็นข่าวไง
มันเป็น
ฉลอง
สไตล์การ
แสนทรัพย์ของเฮียช้างศรีสะเกษสร้างบ้านค่ะ
ตามทุกตามทุก
แล้ว จำว่าจำว่านักข่าวอ่ะเนาะ
ตามทุก
เอามาเลี้ยง
นักข่าวที่ว่า
มันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันเหมือนกับ
พระเอกแม่น้อยนะคะ ทีมประตูแล้วก็ทีมหลังบ้านกับเฮียช้าง
อื่นเขาจ้าง
เอ่อฉลองแสนทรัพย์เนี่ย
เราก็ได้แค่ส่วนของเรา
เลี้ยงสามเทื่อเลยเลยค่ะ
เอาอีกไหมกุ้งอ่ะ
แล้ว
พ่อลูกอ่ะ
พอลูกกับพ่อไหวแล้ว
เพิ่งกลับจากทำบุญมาค่ะ ไปทำบุญ
มันซุ่มกินหลายซุ่มบ่ซื้อ
ก็มาหอด
ไปกินอยู่ตัวหนึ่ง
ก็คำกระมือดีอยู่ได้คำมือนี้ฝนบ่ตกเนาะค่ะ
เต็มคาราเบล
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะแม่บ้านน้ององอิง
เขากินตลอด
ฝากช่องประวันแม่ครัวน้ององอิงอีกช่องนึงนะคะ
พรุ่งนี้เราจะไปไหนต่อ
หาเห็ดเห็นปะ
มอบตุ๊กตา
ไอ้นาแสบๆมั้ง
โอ้ยล่ะ
ตุ๊กตา
ยายแอน
เดี๋ยวแอนให้นาแสบๆอีกอันหนึงสิเบิร์ดแล้วเอ้า
ให้เด็กหน่อยกำผาด้วยจ้าเด้อหลังจากที่แม่หน่อยก็มาจากเก็บเห็ดก่อนด้วยจ้ะแม่หน่อยขอเขาปลาในจังมือหนึง
ให้ไปนั่งบ่
ปลาแห้งบัว
เออเนาะไปมันสิตื่นทันเนาะ
อ่าเอาปิดคลิปให้แม่เนี่ย
ค่ะอย่าลืมนะพี่น้องเด้อฝากติดตามช่องพ่อแม่น้องอิงลำเพลิน Official ด้วยละค่ะ
ฝากเพลงฝากเพลงที่
น้อง
สำหรับคลิปนี้สำนีกันนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ลำเพลิน Official นะคะ
ขอบคุณ
พี่น้องกทม
เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงนะคะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงเยอะแยะมากมายทั่วประเทศขอบคุณมากๆนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ช่องปะนางสวัสดีโฆษณาให้น้ำด้วยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยดูย้อนหลังให้ทีมหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าบรรณาจะลงให้อีก ให้เบิ่งอีกค่ะ เดี๋ยวไปกินก่อนค่ะหมูหันสิเบิดก่อน พอกันสำนีค่ะ